ท่านสาธุชนพทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักเมื่อวันก่อนนี้ล้มปู่พุ่งมากเกินไปเรื่องราวก็เลยไม่ได้กันเรื่องมโหสถวันนี้ก็เห็นจะไม่รบกวนแล้วแต่ถ้ว่าล้มปู่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะพูดเพราะว่าต่อไปชาติเป็นเรื่องของลูกหลานที่ต้องรักษาเขาไว้ ก็จำเป็นจะต้องดูตัวอย่างคนก่อนที่เขาดีมาวันนี้ก็มาพูดกันถึงตอนที่พระเจ้าจุน,นีสมททายกของทัพเป็นล้อมกรุงมีิามหานครพอย้อนต้นสนนิดหนึ่งก็ได้เชื่อมกันคือว่าเมื่อพระเจ้าจุนนีสมทัดเรียกบรรดาราชาทั้งหลายลเ่านั้นก็มาแล้วก็สั่งว่าพวกท่านจงไปกับข้าพเจ้า ไปจับพระเจาวิเทราชมาตัดซีตะแเราสับให้มันเป็นท่อนทๆๆๆในฐานะท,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 ที่มันพนององอาจสั่งทหารของมันมารังควานทำขวาวทำความรังคานให้่าราเพราะว่าพวกเรากําลังจะมีความสุขมันกแกล้งเราอย่างนี้แต่ความจริงฉันคิดแล้วนะว่าไอ้เมืองนี้เนี่ยฉันยังไม่ทํา แต่ในเมื่อมันทำลายหัวใจกันแบบนี้ฉันจะต้องทำแล้วจะนี้สั่งให้กองทัพจีนเราคือกองทัพมากองทัพรถกองทัพทางกองทัพราบมีจำนวนมากมายไปย่ำเหยียบต้องการจะย่ำเหยียบเมืองมิถิลามานครทวีนาดในคลิปตาเดียวนี่ความจริงเวลานี้ไปที่เราก็คล้ายคลึงกัน กัรกรุงมิถิลามาานครแล้วก็ดูต่อไปว่ากรุงมิถิลานาฮานคอเนี่ยนะ <c oughs> เขาทำยังไงเขาจึงได้พ้นภัยได้ความจริงกองทัพตั้งร้อยสองประเทศคือเมืองขึ้นร้อยหนึ่งประเทศกับกองทัพใหญ่ของพระเจ้าจุนีงทัพอีกองทัพหนึ่งรวมกันร้อยสองประเทศจะทํางานประเทศเดียวไม่สาเร็จ เมืองประเทศไหนเขาป้องกันแบบไหนดูตัวอย่างเขานะจะดูลีลาเขางมโหสถว่าเขาทําอย่างนักการเมืองของเราหรือเปล่านักการเมืองของเรานักการทหารของประเทศเราทำเหมือนเขาไหมถ้าทําได้อย่างเขาก็รับรองว่าประเทศของเราจะปลอดภัยถ้าทําไม่ได้อย่างเขาประเทศของเราก็จะเป็นแบบอยู่ละเมน,น ที่ได้ขอลูกหลานที่รักมาฟังแล้วก็จำอย่าคิดว่าเป็นนิทานได้ประโยชน์อันนี้ไม่ใช่นิทานเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงผ่านมามันจะนานแสนานานก็ตามทีแต่ว่าเราใช้ยุทธวิธีทาน,นี้เราก็มีผลเหมือนกันทุกอย่างต้องขึ้นประวัติศาสตร์ถ้าเราจำประวัติศาสตร์ไม่ได้เราก็บริหารประเทศไม่ได้ ถ้าเราไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เราก็หาความสุขไม่ได้เรื่องประวัติศาสตร์จะมีความสําคัญตอนไหนที่เราลบแพ้เขาเครื่องทำพาออะไรเราชนะเขาเพ่ออะไรต้องจำว่าเขาทํากันมาแบบไหนจึงแพ้เขาทาแบบไหนชนะมีคนเขามากมายหลายกองคนเมืองมิถิลามานะครไม,ม่ใช่หยิบมือเดียวจะสู้เขาได้ไม่ได้ฟังกันไป เอ็นนั้นว่าเมื่อพระเจ้าจุนนีสมมทัตยกทัพไปแาวนั้นเกวัดปุโรหิตก็ทูลทัดทานบอกยาไปไม่ได้ในเมืองนั้นเพราะว่าโมโหสถบัณฑิตคนนี้มีปัญญามากถ้าขืนไปจะต้องอย้ายยับกลับมาพระองค์ไม่เชื่อถือว่าเรามียศใหญ่ที่เมาอำนาจเมาความเป็นใหญ่ไอ้ตัวมาเมาแบบนี้ถ้ามีในประเทศไทยมัไรประเทศทางมันนั้น ถ้าใครมันเมาแบบนี้ลูกหลานจะยอมรับนับถือมันนะมันจะทําให้ชาติมันลรตัวเราก็จะต้องคนรับความลําบากไปด้วยดูอย่างเราะทําแบบยังโยนใต่ต้องหนีออกนอกประเทศไปอยู่ประเทศอื่นนะไม่มีใครเขายอมรับับถือเราเป็นญาติหรอกเพราะถือว่าเป็นาทาสี่อายเมืองเขาไม่มีความสุข เป็นอันว่าเมื่อในเมื่อพระองค์ถือว่าเป็นเจ้าิั์ผู้ยิ่งใหญ่เทวัจะห้ามแปางเท่าไหรก็ไม่ยอมฟังพอได้เวลาก็ยกทัพออกไปพร้อมด้วยร,ราชชายร้อยเอ็ดองเวือกองทัพไปจริงๆร้อยสองกองทัพโอ้โหมันไม่สิน่น้อยเลยนะตั้งใจว่าจะทัพฝีปีพร้อมๆกันนะคนเมืองมิจลาหานะครแตกตาย สำหรับผู้ทหารเขาที่มาโหสดวางไว้ก็ส่งข่าวการเคลื่อนกระบวนทัพขาไม่เจ้าจุลน,นีพมทัตมุ่งส่งมุ่งเข้าสู่กรุงมิถิลามหาคนครแจ้งไปให้มโหสดทราบล่วงหน้าก่อนมโหส,สดมโหสดเมื่อใดทราบข่าวว่ากองทัพของพระเจ้าจุลน,นีจะมาไม่ว่าจะมาถึงในวันนั้นวันนั้นเตรียมการคล้ายคะเนไม่ผิดคนมีดีญ,ญาณ การเดินทัพมันเดินเร็วไม่ได้คนเดินช้าคิดว่าระยะทางที่ขึ้นมาจากโน่นที่นี่ระยะทางไกลเท่าไหรแค่สี่วันจะถึงดังนั้นว่าหสดในหลักในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาเขาไม่มาหัตกริสัก็เตรียมการป้องกันอย่างสุ้มแข็งดู่แเ้วยว่าคนมากกับคนหยิบมือเดียวยใครจะชนะกหลานฟังให้ดีนะจําไว้ดีนะ ฟังแล้วก็จำจำเราคิดคิดว่าถ้าเราโตขึ้นเราจะทำตนอย่างมโหสถไม่ก็จงอย่าทำตนอย่างพารีการนนักการเมืองเราเลวพารีการนันักการเมืองที่ดีมีมากกว่าเลวดูดัวอย่างคนที่ขนดีดีคนไหนดีจำมาไว้ในใจว่าฉันจะต้องปฏิบัติตามแบบนี้ การสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ใช้ได้เป็นหลักการเป็นหลักการปฏิบัติเมื่อใช้วิธีการให้มันเหมาะสมกับกาลสมัยใช้ได้เป็นั้นว่ากองทัพองพไปเจ้าจุนันี่าถึงกรุงมัชิลาหมานาครในตอนค่เาเวลากลางคืนเขาต้องจุดคบเริงคบเลิง,ลงไอ้คบเลิงก็ทำหนุ่าไม่ลำมา ทาลวงข้อลงไปเอาข้อทายไว้อน้มันใส่ข้างในแล้วก็ผ้าซีวใส่ข้างนอกทําเป็นใสยาไปทั้งแลน้าตอนปลาก็จุดถือแดงสามคนจำนวนนับล้านนี่ให้คบเทิงกัแดงสแสงสว่างอรียงอะไรมาถึงก็ล,อล้อมพระนครแล้วก็แม่ทัพก็จัดกองทัพวางทาง เอากองทัพช้างล้อมกองมณีขาเมงกรงมิจฉามานครเป็ั้นหนึ่งเอากองทัพม้าล้อมเป็นชั้นที่สองเอากองทัพรถล้อมเป็นชั้นที่สามมาเอากองทัพร,ราบราบเข้าไปป็นกองหน้าไปคิดตีจะแพงเมืองโอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จตายนะมั้งโมโหสด โ,โ,โมโหสุเจียกลายเป็นโมโหมโหเน่าหรือไม่เนา่ากันเนาะเอาฟัง,ดดงกันต่อไปนาะเสียงกองทัพมันมากมากอกทึกเกลกองเหมือนกับเป็นหนึ่งว่าแผ่นดินกรุงมิถิลามนครจะจะล้มจะถล่มทลายลงโอ้โหจริงจริงนะคนมากแบบนี้แล้วเขามากันมากเขาว่ยคนในเมืองกรุงมิถิลามเล็ก ขานายกองทัพที่มาเนี่ยล้อมทั้งสี่ท่านไม่ใช่เล็กเล็กนะตัวใหญ่มากทหารทุกคนก็มีความเพื่อเหมาเพิ่มตาเดียวคนในเมืองน,นี้ต้องตายหมดในเมื่อใจไม่คิดว่าจะชนะสย,ย่างเดียวกำลังใจก็เื่อเหมาต่อมาก็มามองโดยจานทั้งสี่เทตุงเสนกุกษสะกามินและก็เทวิน เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องคือก้องโกลาหลแสงสบไปสว่างสวัยให้ทั่วเมืองกินนั้นโอโหน่าดูก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าไ,ไม่เคยเกิดอ,อะไรทัน้บันดิตแปลกยิ่งเข้าไปพ่อพระเจ้าวิเทียราชก,กรมกษัตริย์าบทธิว่าขอเดชะเพียงเอืองก็ ตือก้องโกลาหนุนพรครนั้นมีอะไรเกิดขึ้นข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบเหตุเห็นคนที่พระองค์จะทรงพิจารณาให้ทราบเหตุก็เดียวขาแนเ่เยงแล้วคนมีปัญญาเขาเก็บไว้ในที่ปรึกษามาสอนเขาได้เอาจริงเอาจังเข้าปัญญาหมดไม่มีปัญญานี่คล้ายๆกับที่ปรษาของมหาลักษณ์ในปัจจุบัน เวลาเข้าที่ขับขันอยู่จริงๆถ้าเหตุนาเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่มีปัญญาจะแก้ไขอย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะเป็นอนุ่าพระเจ้าวิเทียาราชยินี่ทรงเปิดสะแกรคือเปิดหน้าต่างโดูก็ทราบว่าพระเจ้าจันนีธรรมทัตยกกองทัพมาล้อมนครแล้วพระองค์ก็ตกใจไทยตกใจตัวเป็นอย่างยิ่ง มองดูกองทัพมันเต็มทุ่งเต็มท่าหมดเป็นชั้นชั้นชัน้นนับปริมาณไปนับเป็นล้านล้านดวงตอ้เ็นท่าจะตรงไปทนไม่ไหวสู้ไม่ได้ตกใใหญ่เน้ยืนไต่ทับนิ่งต่ลึง,ลงไม่พูดพูดอะไรไม่ออกจนท่านอาจารย์เนี่ยสีกราบคูณเตียนพระองค์กินทรงตรัสว่าไอ้นี่เราก็เห็นจะไม่พ้นงงม,มือของข้าสันแล้วในคราวนี้ วันพรุ่งนี้เขาคงจะยกข้ามาบุกโจมตีเราเป็นแม่นของเป็นแน่ไม่ต้องห่วงเลยเขาตีางังแงถ้าเขาตีเราจะมีทางสู้เขาไหม่านอาจารย์ท่านสี่โชคิุดโดยอาจารย์ท่านสี่เขือแตกหลักหมดปัญญาที่เห็นไหมคนคุยโวน,นมันเป็นอย่างนี้สู้คนนี้เขาไม่คุยไม่ได้อันนี้ก็มากล่าวถึงมหโหสถ เขารับอาสาป้องกันบรรคอ <c oughs> ตอนนี้ลูกหลานต้องคอยจำให้ดีนะลูกหลานที่รักว่าเขาใช้ปัญญากป็นยังไงคนน้อยทำไมจะสู้คนมากได้ยุคประเทศเราเวลานี้ข้าวศึกล้อมอยู่ทั่วรอบเขตมีท่านในประเทศก็มีมากถ้าเราใช้ปัญญาอย่างโอหสดแต่ไม่ต้องทำเหมือนนะถ้าการรบเป็คนอย่าง ใช้ปัญญาอยางมโหสดไม่ยื้อแย่งแข่งดีกันแล้วก็เราก็ชนะหลวงปู่รับรองว่าประเทศไทยจะต้องชนะข้าวศึกไทยไม่มีวันที่จะแพ้ข้าวศึกแต่ขอให้ทุกคนมีความสามสัคคีและใช้สติปัญญาให้ดีเป็นของไม่ยากใานการชนะข้าวศึกฟังเรื่องราวงมโหสดต่อไป ในเมื่อมโหสดเห็นกองทัพเขาไม่จ้าเจ้าหนมียกบอลล้อมละครแบบท่านแต่เทินท่านเองท่านไม่รู้สึกตกใจไม่จะนี่เกี่ยวท่านไหนมาท่านไม่ยมเปรานั้นว่าเขาเป็นคนมีวิญญาณเนี่ยเขาพร้อมแล้วท่านนี้เพราะว่าโมโหสถได้วางการป้องกันมระลครไว้แล้วอย่างไม่จะมาดนี่เขาไม่มานั่งแย่งเก้าอี้กันยังไ คนนั้นได้เป็นไหน่นคนนี้ได้เป็นนี่กูจะเป็นมั่งเมืองกูเมืองเมือง,งเป็นก่อนกูกูเป็นก่อนมึองเนี่ยอยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐมนตรีมันนั่งงิ้งเรื่องที้มูรายี้มาแห่เนี่ยอย่างนี้ประเทศชาติทำไมรอดคนประเทศนี้ดูหลานอยาครบเอาแต่ความสุขส่วนตนไม่หวังดีกับชาติดูตัวอย่างหมอสุชาต เพราะทรงวางการป้องกันไว้อย่างแข็งแรงก่อนแล้วแต่ว่าคิดเป็นห่วงพระเจ้าวิศวิหารเพราะ่พระองค์จะทรงตกพระไทยหม่ยความก,กลัวพระราชาจะกลัวจะตกใจอย่รีรเบเข้าไปสู่พระราชนิวศเขธิ์แค่จะถ่ายที่เขา้าไปในวังราบถวายบังคมแล้วก็เฝ้าอยู่นั่งนิ่งอยู่ก่อนเพื่อจะฟังกระแสรพระราชดำรสของพระราชา ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชประมรมการสัตย์ขอทอดพระเนตรเห็นมโหสถเัาเ้าก็สบายใจรับสั่งกับโมโหสถว่าพ่อมโหสถลู้รักพระเจ้าจุลนีการตัตว์แห่งปัญจาลนครยกกองทัพมามากมายเหลือเกินมาล้อมเมืองของเราในครั้งนี้เราควรจะแก้ไขยังไงจึงจะรอดพ้นจากการโจมตีของข้าศึก เพราะการรบครั้งนี้พ่อมองไม่เห็นเลยว่าเราจะชนะเขาได้พ่อไม่เห็นทางจริงๆท่านมโหสถได้กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์อย่าทรงพระวิตกไปเลยสระพุทธเจ้าข้าเรื่องนี้เอาไว้เป็นธุระของข,ข,อข้าพระพุทธเจ้าก็แล้วกันข้าพระพุทธเจ้าขอรับอากษาป้องกันราชยสมบัติของพระองค์ ถ้าเขาองจงประทับอยู่ในพระราชฐานนี้เหมือนหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จงอย่าทรงนึกถึงการสงครามเลยข้าพระพุทธเจ้าจะจัดการกับพระเจ้าจุลลีแต่ผู้เดียวไม่นี่น่ะตู้หลานที่รักมันต้องเป็นอย่างนี้แต่ใครเขาเผาตึกเผารามเผาชวน เขาลงเรียนเขาสถานที่ราชการทําลายวัตถุก,รา,การกันั่งนิ่งเฉยๆ่อยให้มันทําคนอย่างนี้เป็นคนทําลายชาติมันต้องอย่างหัวหอมสดไปาาดูเขาต่อไปเมื่อพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงฟัง,งหมอสดพูดกราบทูลแบบนั้นก็ทรงเบาพอไทยหายกังวลเพราว่าเ่ที่เ,เกิดเช้นนั้น จึงอได้ทรงรักสัอย่า่โหสถว่าพ่อมมอโหสุถฉันไว้ใจนะเพื่อพ่อไว้ใจลูกในความสามารถของลูกในพ่อที่ว่าลูกทําได้ขอลกูกจงทําหน้าที่ป้องกันราชอาณาจักรที่เราปกครองอยู่นี่ให้ผาสุกแกนาประชาสัสดรนเถรไว้ไว้วหมอออำนาจเลย มอบอำนาจความเป็นใหญ่รับหน้าที่เหมือนกับสมบาทสมเด็จที่หัวหมอบอำนาจให้แก่นาย,ยกรัฐมนตรีไปมมห่อโสุดรับพระบรมราชโองกันแล้วก็กราบถวายบังคมทุลลาออกมาแล่จึงสั่งให้ตีกองประกอีกอระกาศกระชาวมตครนว่าท่านพี่น้องชาวมิถิลานครทั้งหลายการที่พวกเรา อาวไม่ใิ่ลานลครพวกข้าวศิษย์ร้อมโดยรอบครานี้ขอทุกท่านอย่าได้หวาดสะดุ้งเกรงกลัวข้าสศิษย์อย่างไดเลยจำให้ดีนะลูกหลานนะจำวาขอให้พวกท่านทั้งหมดประดับร่างกายเล่นดอกไม้หอมแม่และขอหอมมาเล่นชมลมมาอเอกกันเถิดแน่ี่เยะข้าวศิษย์นี่เล่นจิตวิทยากันแล้ว ความจริงกองทัพเขามากกองทัพเขาใหญ่เขาเราเล็กแต่ว่าแทนที่มันเขาจะสัส่งการรบบอกให้มาด้วยเถอะนะเพียแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนะมวหสขจัดทหารป้องกันไว้แล้วตอนนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านเป็นการรักษากําลังใจนี่เขาทำอย่างนี้นะไม่ใช่ประเภทกระตายเตืยงตูมเลยเดี๋ยวจ,จะปฏิวัติที่นอนจะปฏิวัติที่นี่ กองทัพที่นั่นจะยกมามาหน่กอ,องทัพที่นี่ยกมามาหน่คนอย่างนี้เขาไม่ได้กสมาคนเขาเรียกวิถีคือผีมันหลอกไอ้ผีหลอกไม่น่ากลัวไอ้คนหลอกน่ากลัวทําไม่หวาดหวัน่นเมื่อชาวนาครไปชมพรรอมกันแล้วมาหสดจึงได้ยืนขึ้นกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายพวกเราจะมาป้อนํำขับร้องประคนดนตรี ดีตีดีเป่าโหร้องเฮหาให้เป็นที่สนุกสนานคอยบริโภคกันให้อิ่มหนำสำราญเถิดทำให้สบ,บายยไม่ต้องตกใจกองทัพแม้จะใหญ่เราก็สามารถจะกราบได้มีกำลังใจคนมันยิ่งอยู่ที่ว,ทวันหน้านะดูตัวอย่างของประเทศเราสมัยที่พระเจ้าตากสินมาราชกููชาวนั้น พระองค์ตีฝ่ายท้าศึกมีกำลังคนถึงห้าร้อยคนแล้วก็ไปชุมนุมคนได้ประมาณห้าพันคนท้าศึกมีกำลังนับแสนแต่อาศัยกำลังใจของคนไทยทุกคนที่มีจอมทัพดีแล้วก็มีแม่ทัพที่เก่งกาจเพื่อสมเด็จพระธิดาทศวรรษานโลกแต่สมเด็จพระราวังบวรสุรเจนาฏ มีพระเจ้าตากสินเป็นหัวหน้ามีสองท่านเป็นแม่ทัพเรียกว่าเป็นทหารร่วมพระทไทยใช้กำลังคนเพียงห้าพันคนสามารถโู้ชาติได้ภายในไม่ถึงสี่นี่ถ้าเราสามารถคีไม่แข่งแย่งไม่แข่งดีกันแล้วก็แค่นี้มันไม่ยากเวลานี้ที่ประเทศไทยก็เรามันยากอยู่เพราะวันมวยแย่งกัน แย่งตำแหน่งแย่งดีกันทำแบบยวนยวนยนโยนใต้ที่แพโยนเหนือก็แบบนี้แหละฉะนั้นขอลูกหลานทั้งหลายที่รักจงอย่าเอาเยี่ยงอย่างการจีแตงแย่งแตงดีแย่งตำแหน่งอยากได้ตำแหน่งเมืองลินพากูคุณินพามืองอย่างชาวยวนใต้ไม่มีประโยชน์มันมีแต่โทษ ในที่สุดก็แตกกระชั้นสั้นเพียงตอนนี้ก็เล่าประเสริฐภาพใหเล่าเรื่องกันต่อไปว่าชามนาครต่างก็ทําตามมโหาสถตัวการกําลังใจก็เกิดขึ้นหลดแหมเขาเชื่อมโหาสถท่านเป็นคนมีปัญญาท่านผู้ใดเราต้องเชื่อที่ว่าคําสั่งและคําแนะนําของมโหาสถทุกท่าที่ท่าล่าวไปเราจะปะฏิบัติตาม สั่งบุกเราจะบุกสั่งถอยเราจะถอยสั่งเล่นเราจะเล่นสั่งกินเราจะกินนี่มันต้อง,องนี้ทำเหมือนคนคนเดียวกันพู้ที่อยู่นอกเมืองเมื่อได้ยินเสียงโหดร้องขับระคงดนตรีนข้าพายังเข้ามาในเมืองนี่ะเพราะข้าศุกเขาล้อมอยู่ไม่ไม่คือล้อมติดกำแพงเมืองเขาจ้าองอยู่ห่างไกลไปเป็นกินโล เพนโดยที่ไม่มีใครขัดขวางห้ามสั่งเข้ามาก็เข้ามาเห็นมาประตูเมื่อก่อนมีคนเข้าออกกันอยู่พกฝ่ายไม่ขัดแทนที่จะปิดประตูเมืองโตเข้าสึกกลับก็ไม่เจอกันเพราะสุดสั่งไม่ต้องปิดประตูเมืองใครอยากจะเข้ามาึงเข้าใครอยากจะออกไปกงออกนี่ปัญญานะี่ะนี่ก็ได้จิตวิญญา สำหรับพระเจ้าจินนีหัวทัพได้ขดดับเสียงวยโคมดนตรีฮาเสืเอสวนสนุกสนานในเมืองมิศิลามาแน่ครัดูค่ายก็ว่าเมืองนี้เขาไม่มีความรุ่เรือเลยก็ทัพเข้ามาดังเยอะแยะทาไมมันยังสนุกกันเด้่รับสั่งให้ราชบุลุดไปสืบไปถามดูไอ้เมืองนี้มันเป็นเมือไร มันเป็นเมืองคนบ้าหรือ,อยังไงแต่เรายกทัพมาต่างเยอะแยะมามันเกิดมาร้องรำทำเพลงกันเลยบรรดาราชวงศ์ขมวเจ้าจีนันมีไปย่องขบราช์ถามความแากผู้ที่มโหสดกันและวันคือว่าก่อนที่มโหสดจะสั่งเข้ร้องเขาเล่นก็สั่งคนของท่านสั่งไห้เรียบร้อยเพราะวันเดียวที่เจ้าคนนั้นมันย่องขบราช ถ้าถามแล้วก็บอกอย่างน,นี้นะต่อไปต่อไิบอกการฉนวนว่าทีา่ที่มโมโหสดบอว่าถ้าหากว่ามีใครมาถามนะให้บอกอย่างนะั้นอย่างนั้นบอกอย่างการฉันบอกเนะมื่อราชบรุษไปทราบความจากผู้บอกยิงเข้ามากราบทูนพระเจ้าจุลนีว่าข้าแต่เระพทเจ้ามาเรื่องพพเจ้าเลยนะพระพุทธเจ้าได้ไปถามชาวเมืองได้ความว่า เขาม่มีหมอครตกันแล้วก็เลี้ยงดูกันภายในพระนครที่เขาทำดังนั้นก็เพราะว่าก็เพราะพระราชาของเขาคือพระเจ้าวิเทยาชได้ทรงตั้งบริพันธ์ไว้แต่ครั้งอย่างทรงพระยาวา่าเมื่อจะสัตย์ใดในสกุลจุโพธวิยกมารล้อมนมครเมื่อน,นั้นชาแม่ครจะเล่นหมอร้อตก เลี้ยงกันแล้วว่าเลี้ยงดูกันแบบสนุกสนานบัดนี้สมปริพันธ์แล้วคือการตั้งใจของกขาสองความปรารถนาพระราชของเขานั่นแะสมที่พระราชาของเขาตั้งใจเลยแล้วทางราชการที่นี้เป่าร้องให้าำลนครเล่นหมอนศพอันนี้ก็เลี้ยงดูกันเป็นการใหญ่ความปรากฏการณ์เหล่านี้เราพูดเกี่ยวกับพระวิชากา ไอเจ้าจุนนีคือมันทัดด้สดับกันนั้นก็ทรงไขเ่เกลียงเสนมากแจ้สังเแต่าหานว่านี่าหานน่าไหลจงรีบผมเมืองโดยรอบเพราะว่าผมเมืองหมายความโครโ <c oughs> คตรที่ก็ขุดไว้ชั้นนอกชั้นในก็าตามหลายชั้นผมเมืองโดยรอบทําลายโคตรทปถนนทําลายกําแพงทําลายประตูหรอรบ แล้วก็พาแรงเข้าไปในเมืองตัดหัวชาวเมืองความทุกข์เขียนมาสักร้อยเลื่มงเขียนโอ,โอ้โหใจร้ายเลยนะแล้วก็ตัดเขียนพระเจ้าวิเทียาราชมาหลายเลยไม้เราโดยนันแหนดุจิงหนะ์ทำได้ไหรือไม่มีหวังไห้ฟังต่อไปลูกหลานนี่รักเขาใช่ไห ทหารไม่ได้รับคําส <acceptance pieces> ั่งจากระราชาแต่ดังนั้นก็พากันบุกเข้าไปหมายจะตีนกัำแพงเมดอ๋อำน่นทนี่ทำนั้นไม่เข้าธรรมโตเลยถ้าถูทหารก็โมโหสดเทสะตือต้มแล้วโกรวดตายเลนโคลนก้อนหินตกลงมาถูทหารเขาว่าเจ้าอิทธยาพระเจ้าจุนนีพมทธจนไม่สามารถจะขึ้นไปได้นี่เขาบ้านเขาเล่นละคร เป็นดวาแดับทหารซ้อมรบยิงคิดจะทำลายกำแพงยขึ้นไม่ได้จะทำลายกำแพงแต่ก็ถูกทหารที่โยนเชิงเทินพุ้งหอกยิงด้วน,นุ <c oughs> ต่างคนบาดเจ็บล้มตายก่างอนแ้วเข้าไม่ได้แล้วจิทหารกระทรงบัญจาละไม่สามารถจะโจมตีกำแพงนครได้ จริงเขาไปพระพทธเจ้าจุลนีกราบถึงว่าพวกข้าพระเจ้าไม่สามารถจะต้มตีุ่เมิลสุมศิลามหานครได้พระเจ้าค่พระเจ้าจุลนีจึงเป็นสายไจวัดเพื่อต่ออาจารย์พวกเราไม่อาจจะตีกุมศิลามาสละเลยคิดว่ามันจะเป็นหมูแต่ความจริงมันก็เป็นหมูจริงแต่กลายเป็นหมูป่าไปไม่ใช่หมูบ้านเชืออยาก คนนี้เราควรจะทำแบบไหนที่ชณะได้เจวาก็กรบคุณว่าเราควรจะกัดไม่ให้คนใดคนหนึง่งนำน้ำเข้าไปในเมืองได้เมื่อชาวเมืองอดน้ำก็จะทนไม่ไหวต้องเปิดตัวตูเมืองออกมาไปสักต้าเป็นว่าเราทำาทงานดีหรือหลังดรวะตอนนี้เขาสั่งคน หยุดไม่ไม่เข้าไม่ออกไอ้น้ําในเมืองมันก็น,น้อยถ้าน้ํามันพังมาไลยไม่มีนั่นจะกินกระตายมันนั้นเหมือนกับที่ญี่ปุ่นโจมตีฮ่องกงเข้าไปที่แรกญี่ปุ่นใช้ทหารใช้เครื่องบินโจมตีถังที่ฮ่องกงเขาอยู่ข้ามทะเลนั่นแหละคือต้องอาศัยน้ำฝน้ากัดน้ำน้ำใหม่ญี่ปุ่นโจมตีถังน้ําพัง ห้องคงฝรั่งปกครองต้องยอมทำนนนี่เมืองมิจิลามหานครก็เม็นกัพคกักไม่คนกินน้ำมันน้ำหมดก็สังยานเลยแต่ว่าเมืองมิถิลามหานครจะแพ้หรือไม่แพ้ลูกหลานที่รักเอาไว้ฟังกับวันหน้าเพราะวันนี้หมดเวลาไปแล้วต้องขอลากรอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์สมผลยงมีแต่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี